ป้าจิตเขาทำตัวเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรของทุกคน โดยเฉพาะของลุงเสิร์ชไม่ว่าใครจะทำอะไรป้าจิตจะคอยพูดจาเหน็บแนม เสียดสี toxic ทำลายกำลังใจคนอื่นอยู่เสมอ จนหลายๆคนก็ค่อยๆ หมดกำลังใจ โดยเฉพาะกับลุงเสิร์ช เริ่มตั้งแต่ที่ลุงเสิร์ชหาบไข่ปิ้งขาย ไข่ปิ้งไหมครับ ไข่ปิ้งโอ้ยตะโกนหาบขายไข่ปิ้งเสียงดังไปเจ็ดแปดบ้าน ขายได้สักใบหรือยังตาเสิร์ชนี่ฉันจะบอกให้นะ ไข่ปิ้งที่แกหาบขายสมัยนี้แล้ว ใครเขาจะซื้อกิน แกมากก็ไม่มีสมองเลย ขายไปก็เจ๊ง เชื่อฉันเถอะ เจ๊งมาคนเขาหัวเราะ ฉันไม่ช่วยนะ <laughs> ลุงเสิร์ชได้แต่ทำหน้าท้อแท้ แต่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไป ไม่นาน ลุงเสิร์ชก็ได้เปลี่ยนไปขายน้ำชง ซึ่งก็มีลูกค้ามาซื้อเป็นปกติคนละแก้วสองแก้ว แต่แล้วเจ้ากรรมนายเวรของลุงเสิร์ชก็มา โอ้โห น้ำอะไรเนี่ย สีสันดูไม่น่ากิน อย่างกับน้ำยาล้างจาน ลูกค้ามองหน้าป้าจิตอย่างเอื้อมระอา และรีบเดินหนีไปเพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้กับคนพลังงานลบแบบป้าจิต ลุงเสิร์ชมองหน้าป้าจิตแต่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรอีกเช่นกัน ได้แต่ทำหน้าตาหมดหวัง ก่อนป้าจิตไปก็ได้แต่ทิ้งท้ายคำพูดลบๆไว้ที่ร้านของลุงเสิร์ชเหมือนอย่างเคย แต่ลุงเสิร์ชท่อยังไม่หยุดลุงเสิร์ชหันไปขายข้าวเหนียวไก่ย่างรถเข็น